สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐรัตน์ปีกอง ครูกศน.ตำบลห้วยไคร้ สังกัด กศน.อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กศน.ตำบลห้วยไคร้ ตั้งอยู่ในวัดห้วยไคร้ใหม่ หมู่ที่สอง ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตำบลห้วยไคร้ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองระดับได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนหนึ่งแห่ง และเทศบาลตำบลจำนวนหนึ่งแห่ง มีหมู่บ้านทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้าน กศน.ตำบลห้วยไคร้ มีครูผู้รับผิดชอบในตำบล คือนางณัฐรัตน์ปีกอง ครูกศน.ตำบลห้วยไคร้ มีนักศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา จำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน จากนโยบายของสำนักงานกศน.ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้มีนโยบายด้านการบริหารจัดการขยะ และได้ให้สถานศึกษานำมาขับเคลื่อนในสถานศึกษาของตนเอง กศน.อำเภอแม่สาย โดยนางอภิญญาแป้นนอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแม่สาย จึงได้ดำเนินการประชุมชี้แจง นโยบาย และหาแนวทางร่วมกันกับคณะครูกศน.อำเภอแม่สาย ในการดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าว ให้แก่สถานศึกษา นักศึกษา และประชาชน ในพื้นที่อำเภอแม่สาย และได้นำยุทธศาสตร์ดังกล่าว เข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.อำเภอแม่สาย โดยได้มีมาตรการในการบริหารจัดการขยะ ในกศน.อำเภอแม่สายดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดทำถังขยะแจกจ่ายให้แก่กศน.ตำบล เพื่อนำไปใช้ในการคัดแยกขยะ ในกศน.ตำบล สรช สสช ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สาย และกศน.อำเภอแม่สาย สอง การคัดแยกขยะในสถานศึกษา ของกศน.อำเภอแม่สาย สาม การนำสิ่งของที่ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า เช่น การใช้กระดาษทั้งสองหน้า สี่ กิจกรรม Big Cleaning Day ห้า ชี้แจงให้ครู ให้นักศึกษาจัดทำโครงงานนักศึกษา โดยเน้นวัสดุรีไซเคิล หก ให้ครูเป็นแบบอย่างที่ดีในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง กศน.ตำบลห้วยไคร้จึงได้ดำเนินการด้านการบริหารจัดการขยะดังต่อไปนี้ หนึ่ง บูรณาการสอดแทรกเนื้อหา ของการบริหารจัดการขยะในรายวิชาที่เรียนในแต่ละภาคเรียน โดยให้ผู้เรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในชั้นเรียน ในด้านปัญหาขยะที่มีอยู่ในชุมชนของผู้เรียนเอง พร้อมช่วยกันหาวิธีการและแนวทางในการคัดแยกขยะร่วมกัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักและมองเห็นความสำคัญของการจัดการขยะในครัวเรือนของตนเอง เป็นการปลูกฝังและสร้างนิสัย ให้ผู้เรียน รู้จักบริหารจัดการขยะที่มีอยู่ในครัวเรือนของตนเอง ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้ดำเนินติดตามผลการดำเนินงาน โดยให้ผู้เรียน รายงานผลการดำเนินการจัดการขยะในครัวเรือนของผู้เรียนส่งเป็นภาพถ่าย ผลจากการดำเนินกิจกรรม มีนักศึกษาที่เป็นต้นแบบจำนวนสองคน ที่ได้ปฏิบัติตนในการบริหารจัดการขยะในบ้าน อย่างต่อเนื่อง จนถือเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของผู้เรียนเอง สอง จัดทำโครงการอบรม ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชนของตำบลห้วยไคร้ โดยได้ดำเนินการจัดในหมู่บ้านห้วยไคร้เหนือ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้อบรมความรู้ให้แก่ประชาชน ในเรื่องของปัญหาขยะในชุมชน และวิธีการคัดแยกขยะที่ถูกวิธีในครัวเรือนของตนเองก่อน เพราะถ้าหากคนในชุมชน สามารถคัดแยกขยะในครัวเรือนของตนเองได้แล้ว ก็จะสามารถลดปัญหาขยะของชุมชนได้อีกทางหนึ่ง โดยได้มีการติดตามผลการอบรม โดยการให้ผู้นำในชุมชนได้มามีส่วนร่วมในการดำเนินผลการติดตามการดำเนินงานในครั้งนี้ ว่ามีผู้ที่เข้ารับการอบรม นำความรู้ที่ได้ ไปใช้ในครัวเรือนของตนเอง มากน้อยเพียงใด ผลจากการดำเนินการโครงการ มีบุคคลในชุมชนเป็นต้นแบบจำนวนสองคน ได้แก่หมู่สิบเอ็ด บ้านห้วยไคร้เหนือ ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ที่ได้ปฏิบัติตนในการบริหารจัดการขยะในบ้าน อย่างต่อเนื่อง จนถือเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตประจำวันของตนเอง สาม กศน.ตำบลห้วยไคร้ ได้จัดมุมห้องเรียนและภายในห้องให้ดูสะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย ส่วนภายนอกอาคารก็ดูแลทำความสะอาด ไม่ให้มีขยะอยู่รอบอาคาร กศน.ตำบลห้วยไคร้ได้มีขยะแยกประเภทตั้งไว้ บริเวณด้านหน้าของกศน.ตำบล เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนที่มาใช้บริการสามารถทิ้งขยะได้ถูกต้อง ไม่ทิ้งเรี่ยราดกลาดเกลื่อนภายในบริเวณของวัด และของกศน.ตำบลห้วยไคร้ต่อไป
สวัสดีครับ ผมพ่อหลวงนพดลคำดวง ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยไข่เหนือหมู่สิบเอ็ด ตำบลห้วยไข่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันนี้ก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับการคัดแยกขยะในหมู่บ้าน ซึ่งบ้านของกับผมก็เป็นบ้านต้นแบบที่ว่าทำการแยกขยะ เพื่อลดปริมาณขยะที่จะเอาทิ้งทางเทศบาลจัดเก็บให้น้อยที่สุด เศษอาหารต่างๆ ซึ่งเป็นขยะที่ย่อยสลาย ผมก็นำไปแยกใส่ถังไว้ต่างหาก ก็เลยสามารถที่จะเอาขยะประเภทนี้ไปทิ้งที่โคนต้นไม้ได้ ส่วนขยะที่เป็นขวดน้ำขวดพลาสติก นี่ก็แยกใส่ถุงพลาสติกใหญ่รวบรวมไว้ไว้ขาย
สวัสดีครับผมนายสุภัทร ท้าวแก่นสารครับเป็นนักศึกษากศน.ตำบลห้วยไคร้ครับวันนี้ก็จะได้มาบอกวิธีในการดำเนินชีวิตทุกวันที่ว่าเกี่ยวกับการคัดแยกขยะครับในการดำเนินชีวิตในครอบครัวครับคือก็ปกติแล้วก็ได้ทำเป็นเป็นครั้งในครอบครัวก็ทำเป็นปกติแล้วครับในการคัดแยกประเภทขยะรีไซเคิลประเภทเศษอาหารว่าควรจะจัดการยังไงครับคือตอนแรกๆนี่ก็ไม่ได้สนใจที่จะทำครับเพราะว่านานๆไปเราเห็นปัญหาในอของสังคมนะครับของในเขตเทศบาลรู้สึกว่าขยะปัญหามันจะล้นครับก็เลยมีแนวความคิดกับแฟนว่าเราจะมาแยกขยะกันยังไงขยะอันไหนที่รีไซเคิลได้ขายได้ไงครับเราก็เอามาทำครับตอนนี้ผมก็แยกขยะไว้เป็นหมวดหมู่อยู่ครับความคิดตัวนี้ครับว่าการแยกขยะในครัวเรือนมีประโยชน์ยังไงนะครับก็เหมือนที่ผมได้ทำมากับแฟนนะครับก็ทำมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับมันก็คือขยะแทบจะไม่มีทิ้งที่ออกไปทิ้งข้างนอกครับคือเป็นเศษอาหารเราก็ทำเป็น อ่าเป็นปุ๋ยมั่งหรือว่าไปให้ปลาส่วนใหญ่ผมก็จะให้ปลานะครับแล้วก็เป็นขวดพลาสติกเป็นเหล็กก็แยก แยกไอ้พอแยกมาก็จะได้มีมูลค่าเหล็กก็ราคาหนึ่งพลาสติกก็ราคาหนึ่งครับที่ได้ทำมาครับ ก็ อยากจะฝากทุกคนนะครับนักเรียนกศนนะครับช่วยช่วยกันนะครับช่วยกันดูว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับเราเข้ามาเรียนตรงนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับครับผมครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าชื่อนางหอมพรสวรรค์เจ้าอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหกหมู่สิบเอ็ด ตำบลห้วยไข่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้า คือว่าจะแยกจะแยกเป็นพลาสติกก็แยกไว้ตีหนึ่งกระดาษก็แยกไว้ตีหนึ่งขวดเหล้าขวดเบียร์ก็แยกไว้ตีหนึ่งเพราะว่าถ้าเปิดมาซื้อตามบ้านก็ขายเจ้าเพราะว่ามาเดี๋ยวนี้มันโรคโควิดก็หนักเนาะจะไปเก็บจะไปเก็บมาขายมันก็กลัวกลัวเป็นโรคติดต่ออ่ะ ก็เลยเอามาเก็บไว้ที่บ้านเอาเจ้ากองเบียร์ก็ไว้ปอกองเบียร์กองเหล้าก็ไว้ปอกองเหล้าเจ้าขยะในบ้านก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นเศษอาหารก็ จะเอาทำปุ๋ยเจ้า เอา ไว้ตีก็ไม่ก็ตอกอะเจ้า เอาขวางไว้ตีก็ไม่ใบไม้ก็เอาไปขวางไว้ตีก็ไม่ไม่ได้เอาไปทิ้งที่อื่นเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุนีพรแซ่ซิตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษา ตอนต้น และอยู่ในศูนย์ของกศนตำบลห้วยไคร้ค่ะ วันนี้จะนำเสนอในของโครงการของการเสนอของกศนซึ่งเราได้ทำประจำซึ่งคุณครูได้แนะนำในวิธีการที่เราจะนำ จัดการกับขยะซึ่งในแต่ละบ้านหนูคิดว่าเราทุกคนก็คงจะมีปัญหาแล้วก็มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาทั้งหมู่บ้านแล้วก็ในระบบบ้านของเราเพื่อช่วยให้การกำจัดขยะซึ่งมันจะทำให้มีประสิทธิภาพนะคะทั้งการดูแลสิ่งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยเหลือในส่วนหนึ่งเพราะว่าในการจัดแยกขยะนั้นก็มีผลประโยชน์ทั้งสามด้านที่ ดิฉันทำอยู่ก็คือ ประโยชน์ง่ายๆก็คืออันอันอันดับที่หนึ่งก็คือขยะที่สามารถเอามาแปรให้เกิดประโยชน์ภายในบ้าน อันที่สองก็คือขยะที่สามารถเอามาแปรให้มันเป็นรายได้ อันที่สามก็คือขยะที่สามารถที่จะมาฟื้นฟูในพื้นดินเพราะว่าข้าพเจ้าก็ ชอบเพราะว่าในที่บ้านของข้าพเจ้าเนี่ยจะมีบริเวณแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็ข้าพเจ้าก็ชอบปลูกผักฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับข้าพเจ้าแล้วก็ในการที่ ช่วยให้แนะนำสำหรับผู้ที่สนใจอยู่นะคะ เพราะว่าข้าพเจ้าว่าเมื่อข้าพเจ้าได้เข้ามาอยู่ในกศนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้ระบบของการจัดการในเรื่องขยะ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์สำหรับ ทั้งทั้งข้าพเจ้าเองแล้วก็สำหรับพี่น้องที่สนใจนะคะ ค่ะแล้วก็อันดับแรกนะคะข้าพเจ้าก็ง่ายๆค่ะ ก็ตื่นเช้ามานะคะเพราะว่าข้าพเจ้าก็บริเวณบ้านก็จะมีต้นไม้เยอะแยะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าจะทำอยู่ประจำและก็คนในบ้านทำประจำร่วมกันก็คือเราก็จะเก็บกวาดใบไม้นะคะถมสำหรับใต้ต้นไม้เลยเราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก นอกจากว่าถ้าจะเป็นกิ่งต้นไม้ที่เราต้องการตัดแต่งข้าพเจ้าก็จะเก็บแล้วก็ตัดแต่งแล้วก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านหรือว่าใช้เองนะคะ แล้วก็ใบไม้เนี่ย ซึ่งเราจะเห็นประโยชน์ว่าใบไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากมากเวลาที่เราเก็บกวาดเราจะปล่อยมันทิ้งไว้แล้วก็ประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะมันก็จะมีการย่อยสลายไปในตัวของมันเองค่ะแล้วก็อันดับสองนะคะข้าพเจ้าก็จะเก็บขยะซึ่งมันเป็นกล่อง หรือพัสดุต่างๆเช่นเป็นกล่องนม กล่องกระดาษ หรือแม้แต่ขวดน้ำข้าพเจ้าก็จะแยกใส่ถุงกระสอบเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีถุงกระสอบซึ่งเรา มันมีถุงกระสอบเยอะเพราะว่าเราเราได้มีการเพาะพันธุ์ผักด้วยแล้วก็เราก็เลยมีถุงกระสอบสำหรับไว้ใช้ข้าพเจ้าก็เลยใช้ถุงกระสอบนั้นมาแทน โดยการใช้จ่ายที่เราไม่ต้องไปใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะก็คือเอาถุงกระสอบมาแยกก็คือใส่ ในส่วนถึงของแห้งก็คือกระดาษส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือของเปียกก็คือพวกขวดน้ำ พวกกล่องนมหรือแม้แต่ กล่องอาหารแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำเนี่ยก็คือเวลาที่เป็นกล่องพวกนี้ กล่องนมหรืออะไรต่างๆเนี่ยข้าพเจ้าจะล้างน้ำก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปใส่ในใส่ในถุงกระสอบเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีเศษขวดเศษน้ำที่มันเหลืออยู่หรือนมพวกนี้ มันจะทำให้บูดเน่าแล้วก็เวลาที่เรา ไปใส่ในกล่องใส่ในลังหรือที่ที่เราใส่ถุง ไว้สำหรับรีไซเคิลเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นแล้วก็มันก็จะแห้งนะคะแล้วก็มันก็ดีสำหรับเวลาที่เราไปขายนะคะแล้วก็สำหรับเราด้วยเพราะว่า มันก็สามารถเอาไปแปรสภาพได้เลยนะคะและอันที่สามก็คือ ง่ายๆข้าพเจ้าก็จะมี ถังเล็กๆก็คือเศษอาหารทุกอย่างเลยที่ข้าพเจ้าเทนะคะเทเทเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าจะต้องมีน้ำยาหรืออะไรมาใส่ในถังเพื่อให้เกิดการละลายของเศษอาหารข้าพเจ้าก็แค่เทเศษเศษอาหารนะคะใส่ในถังเนี่ยประมาณสองหรือสามวันเสร็จแล้วก็เอามากบใส่ที่หลุมตามต้นไม้แล้วก็ข้าพเจ้าจะเห็นว่า เศษอาหารต่างๆเหล่านี้ ก็เอามาเป็นประโยชน์เพราะว่า พอประมาณเราขุดไปเนี่ยเราจะเห็นว่าข้าพเจ้าเคยทดสอบนะว่าเวลาที่เราเอาเศษอาหารแล้วเนี่ยแล้วไปใส่ใต้ต้นไม้เนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงไหม พอข้าพเจ้าเนี่ยกลับไปขุดหลุมเดิมเนี่ยมันไม่เกินมันไม่เกินประมาณหนึ่งอาทิตย์นะดินมันก็สลายแล้วก็ข้าพเจ้าก็เห็น เหมือนอ่าก็คือไส้เดือนนะที่มันก่อปริยาก่อปริยาที่ช่วยให้ดินเนี่ยร่วนซุยแล้วก็เราจะเห็นว่าพื้นดินที่บ้านเนี่ยข้าพเจ้าจะไม่ค่อย แล้วก็ไม่ชอบที่บ้านจะไม่ค่อยชอบซื้อปุ๋ยนะปุ๋ยก็คือปุ๋ยเคมีต่างๆที่เอามาใส่ต้นไม้ฉะนั้นเนี่ยที่บ้านเนี่ย เรา หนูก็เลยดัดจากตรงนี้ก็คือขอบคุณสำหรับอาจารย์ อาจารย์ที่เขาก็แนะนำนะคะว่า เวลาเนี่ยเพราะว่าปัญหาเมื่อก่อนเนี่ยข้าพเจ้าที่บ้านก็คือมีแมลงวันเยอะแล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ดินบางทีมันแห้งฉะนั้นเนี่ยเศษอาหารตัวเนี้ยที่ช่วย ช่วยให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ ดินมันร่วนซุยไปในตัวโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากบางครั้งเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันการแยกขยะบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองไปอีกมุมหนึ่งมันดูยุ่งยากนะแต่ถ้าเรามองแค่เป็นส่วนหนึ่งของการที่เอามาประโยชน์ปรับเปลี่ยนใช้ภายในบ้านในหลายอย่างเนี่ยมันเกิดประโยชน์เพราะว่าข้าพเจ้าก็เห็นรู้ว่าแม้แต่ น้ำซาวข้าวต่างๆเนี่ยมันก็เอามาเกิดประโยชน์ก็คือทั้งข้าพเจ้าก็เก็บส่วนหนึ่งนะน้ำซาวข้าวเอามาเอามาล้างหน้า เอามาล้างหน้าด้วย อ่าเพราะว่าข้าพเจ้าเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเครื่องสำอางในอ่าในการแปรรูปเท่าไหร่จะชอบแบบพวกสมุนไพรฉะนั้นก็น้ำน้ำน้ำซาวข้าวก็เอามาเป็นประโยชน์ในการล้างหน้าแล้วก็น้ำซาวข้าวข้าพเจ้าก็เอามารดน้ำต้นไม้ที่ในกระถางแล้วมันทำให้ ต้นไม้ในกระถางก็สวยงามโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยแล้วก็ส่วนต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นประโยชน์สำหรับข้าพเจ้ามากแล้วก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์แล้วก็ศูนย์กศนที่ ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสได้ได้เข้าไปเรียนแล้วก็ได้รับการเรียนรู้แล้วก็เป็นประโยชน์ซึ่งข้าพเจ้าว่าแม้แต่ข้าพเจ้าเองเนี่ยอายุสี่สิบกว่าก็ยังได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดประโยชน์ที่ เราเองคาดไม่ถึงแล้วเราก็รู้ว่ากศนเนี่ยเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่สามารถพัฒนาได้ทุกรุ่นทุกวัยไม่ว่าเวลาอาชีพต่างๆแม้ว่าตอนนี้ที่ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้ก็คือ ในประโยชน์ของการแยกขยะซึ่งคุณครูได้แนะนำแล้วก็ให้ประโยชน์แล้วก็เป็นรูปลักษณ์จริงๆจากการที่ผ่านมาแล้วก็ได้ที่จะนำเสนอให้กับผู้ชมทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้